วิดีโอที่ฉันกำลังฉายอยู่นี้ถูกบันทึกไว้ที่ลอเรนซ์วิลล์จอร์เจีย ในวันที่ แปด กรกฎาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ผู้หญิงในวิดีโอคือนิกกีไลลี คุณแม่วัย สี่สิบสี่ ปี มีลูก สาม คน วิดีโอนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่คุณคิด เพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น นิกกีก็ได้หายตัวไป และกล้องวงจรปิดที่ซ่อนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว ทั้งในและรอบๆบ้าน ก็ไม่สามารถบันทึกภาพสิ่งที่เกิดขึ้นกับนิกกีในคืนแห่งโชคชะตานั้นได้เลย ทั้งหมดที่ตำรวจสามารถกู้คืนมาได้ เป็นเพียงไฟล์บันทึกเสียงที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งเสียหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เรามาย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเอ็ด และยังดินแดนแห่งลอเรนซ์วิลล์จอร์เจีย เพื่อค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นในปีนั้นกันเถอะ สิบห้า ปีก่อนหน้านั้น ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อเล็กซ์ เด็กหญิงวัย ห้า ขวบ อาศัยอยู่กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว นิกกี้ไลลี่ ที่เมืองเอเธนส์ จอร์เจีย วัยเด็กของเธอไม่ได้สดใสเหมือนเพื่อนคนอื่นๆ อเล็กซ์ต้องเห็นพ่อแม่แยกทางกัน และเห็นภาพที่แม่ของเธอพยายามหาใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อน ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์ หลังจากแยกทางกัน แม่ของอเล็กซ์ได้พบกับชายคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีเสน่ห์และเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจากนิวยอร์กชื่อว่าแมทธิวไลลี่ หลังจากคบหากันผ่านทางออนไลน์มาระยะหนึ่ง เขาก็ย้ายมาอยู่กับนิกกี้ที่จอร์เจีย สองปีต่อมา นิกกี้ตั้งครรภ์และตั้งชื่อลูกว่าแอแมนดา ทั้งคู่ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ฟังดูโรแมนติกจริง ๆ ทุกคนคงคิดว่านี่คือคู่รักที่มีความสุขมาก จะช่วยกันเลี้ยงดูลูกๆอย่างดี และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า อย่างไรก็ตาม ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น แอนแมนดาได้รับความรักจากพ่อแม่เป็นอย่างดี แต่สำหรับอเล็กซ์แล้วไม่ใช่ เธอถูกพ่อเลี้ยงเยาะเย้ยและพูดจาถากถางอยู่เสมอ แต่อเล็กซ์ไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกได้ง่าย ๆ เธอเป็นคนใจร้อนและจะโต้เถียงกลับเมื่อจำเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกทั้งสองคนก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ และถึงจุดแตกหักเมื่อแมทธิวตัดสินใจติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดทั่วทั้งบ้าน หลังจากจักรยานของอแมนดาถูกขโมยไป มีกล้องทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว แถมยังสามารถบันทึกเสียงได้อีกด้วย อเล็กซ์รู้สึกอึดอัดใจเสมอ เมื่อถูกกล้องเหล่านี้จับตามองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดในบ้านเสร็จ แมทธิวก็เริ่มพบความสุขใหม่ในด้านความปลอดภัยของบ้าน ตั้งแต่นั้นมาเขาก็วางแผนที่จะเปลี่ยนความหลงไหลใหม่นี้ให้กลายเป็นธุรกิจ เพื่อรวบรวมเงินทุนสำหรับความหลงไหลใหม่ของสามี นิกกี้จึงต้องทำงานหนักขึ้น บ่อยครั้งที่ทำงานมากกว่า หกสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในขณะที่นิกกี้กำลังทำงานหาเงินอย่างหนัก สามีที่อยู่บ้านกลับคิดไปเอง คิดอยู่เสมอว่าเธอกำลังนอกใจ ตามความทรงจำของอเล็กซ์ พ่อแม่ของเธอทะเลาะกันแทบทุกคืน มีการขว้างปาสิ่งของและตะโกนใส่กัน ในฐานะเด็กคนหนึ่ง อเล็กซ์ไม่สามารถทนเห็นภาพเช่นนั้นได้ แต่เธอยังเด็กเกินไป จึงต้องรอจนถึงอายุ สิบหก ปี ถึงจะสามารถเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน และตรงไปที่บ้านของพ่อแท้ๆ และพ่อลูกทั้งสองก็อาศัยอยู่ด้วยกันตั้งแต่นั้นมา หลังจากที่อเล็กซ์ออกจากบ้านของครอบครัวไลลี่ เอมี่ โรบินสัน ลูกพี่ลูกน้องของนิกกี้ ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อประสานความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกให้กลับมาดีดังเดิม ในปี สองพันสิบเอ็ด เอมี่ได้วางแผนวันพักผ่อนสำหรับนิกกี้ อเล็กซ์ แอมแมนดา และลูกสาวคนเล็ก รีเบคก้า จุดประสงค์ของการเดินทางครั้งนี้ คือเพื่อคลายปมในใจ และทำให้ความสัมพันธ์ของแม่ลูกกลับมาเป็นเหมือนเดิม ในวันนั้น อเล็กซ์ก็ได้อธิบายให้น้องสาวตัวน้อยฟังว่า เธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องหนีออกจากบ้าน อแมนดาก็บอกพี่สาวว่า เธอไม่ได้โกรธพี่เลย ในช่วง สาม ปีที่อเล็กซ์จากไป เธอก็ได้ตระหนักว่าการที่พี่สาวทนการกระทำของพ่อไม่ได้นั้น ไม่ใช่เรื่องแปลก การที่พี่จากไปก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ว่า นั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขเช่นนี้ หลังจากวันนั้น แมทธิวรู้สึกว่านิกกี้กำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ จึงเริ่มจับตาดูภรรยาของเขา แน่นอนว่านิกกี้ทนไม่ได้ และเธอก็ยิ่งรู้สึกไม่พอใจสามีของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ เธอต้องการจบชีวิตคู่ที่เหนื่อยล้านี้ สองสัปดาห์ต่อมา อแมนดาได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันกลางดึก วันรุ่งขึ้น เมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็ไม่พบแม่ของเธอแล้ว แมทธิวบอกลูกสาวทั้งสองคนว่า แม่ของพวกเขาแค่ออกไปทำธุระสักครู่ อย่างไรก็ตาม สองวันผ่านไปแล้ว การนิกกีก็ยังไม่กลับมา อแมนดาและรีเบคก้ารู้สึกกังวลใจอย่างมาก จึงขอร้องให้พ่อโทรหาป้าเอมี่โรบินสันเพื่อสอบถาม พวกเขาคิดว่าแม่ของพวกเขาอาจจะไปที่นั่นหลังจากทะเลาะกันเมื่อสองวันก่อน แต่เมื่อโทรหาเอมี่ เด็กทั้งสองคนก็เพิ่งรู้ว่านิกกี้ไม่ได้อยู่ที่นั่น เอมี่เองก็รู้สึกประหลาดใจและตกใจมาก เมื่อได้ยินข่าวว่าลูกพี่ลูกน้องของเธอหายตัวไปสองวันแล้ว ในที่สุดแมทธิวก็แจ้งความกับตำรวจ เขาบอกว่านิกกี้หายตัวไปในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมและคาดเดาว่า เธออาจจะไปที่บ้านของเอมี่ หรืออาจจะหนีไปกับใครบางคน เขาคิดว่าเธอหาเงินได้ คงจะเก็บเงินจำนวนมากไว้ในบัญชีลับ ที่พวกเขาไม่รู้ แล้วก็เอาเงินหนีออกจากบ้านไป ในวันต่อๆมา แมทธิวก็ยังคงเล่าเรื่องราว และเพิ่มเติมรายละเอียดใหม่ๆ เพื่อให้คนภายนอกมองว่านิกกี้เป็นภรรยาที่ไม่ดี แน่นอนว่าเอมี่โรบินสันและอเล็กซ์ต่างก็รู้สึกว่าคำพูดของชายคนนี้ไม่มีเหตุผล และได้ชี้แจงกับตำรวจ สองสัปดาห์ผ่านไป แต่การสืบสวนก็ไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าที่ควร สื่อต่างๆ ก็ไม่ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ อเล็กซ์เริ่มคิดว่าถ้าตำรวจขยายกำลังและขอบเขตการค้นหา สื่อก็จำเป็นต้องรายงานข่าวการหายตัวไปของแม่เธอ พูดตามตรง ปกติแล้วไม่ค่อยมีใครสนใจผู้หญิงสูงวัยที่หนีออกจากบ้าน แต่ถ้าคนร้อยคนมารวมตัวกันในที่เดียว สวมชุดสีแดง และเริ่มค้นหาผู้หญิงที่หายตัวไป มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นสื่อจึงได้รายงานข่าวเกี่ยวกับการค้นหา โดยมีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งร้อย คน เริ่มรวมตัวกันที่ร้านวอลมาร์ท สิบห้า นาทีต่อมา ในขณะที่นักข่าวกำลังเตรียมสัมภาษณ์คนในทีมค้นหา ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน มีคนเห็นร่างของนิกกี้จากในป่า ที่เกิดเหตุถูกปิดล้อมอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่สืบสวนได้พูดคุยกับสามีของผู้ประสบเหตุ แมทธิวไลลี่ พร้อมทั้งตรวจค้นบ้านของทั้งคู่ แต่ตำรวจกลับบอกว่าแมทธิวไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย แม้แต่เอมี่ลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกับนิกกี้มาก ก็ไม่ได้สงสัยเขา ในทางกลับกัน แมทธิวในตอนนั้นกลับมีท่าทีสงบนิ่ง และมุ่งความสนใจไปที่การปกป้องลูกสาวทั้งสองคน ไม่ให้พวกเขากลัวกับการจากไปของแม่ ซึ่งผู้คนต่างชื่นชมเขาในจุดนี้ ทันทีที่พบร่างของนิกกี้ เจ้าหน้าที่ได้มอบหมายให้ร้อยโทริชาร์ด อัยการโจนส์ และสารวัตรเอเวอร์สัน รับผิดชอบการสืบสวน ทั้งสามคนได้เห็นร่างของผู้ประสบเหตุในที่เกิดเหตุ ภายใต้แสงแดดอันร้อนระอุของเดือนกรกฎาคม นิกกี้นอนอยู่ใต้กองใบไม้ ร่างกายไม่มีเสื้อผ้าปกปิด ร่างกายมีรายละเอียดที่สำคัญมากสองอย่าง เท้าของนิกกี้สะอาดหมดจด ซึ่งบ่งชี้ว่าเธอไม่ได้เดินเข้ามาในป่าด้วยตัวเอง และอาจถูกใครบางคนนำมาทิ้งไว้ที่นี่ อย่างที่สองคือการพบสาร จี เอช บี ในเลือดของผู้ประสบเหตุ ผลการตรวจพบปริมาณกรดแกมมาไฮดรอกซีบิวทิริกที่ผิดปกติ สารแกมมาไฮดรอกซีบิวทิเรต จี เอช บี หรือที่รู้จักกันในชื่อ Liquid Ecstasy หรือสารที่ใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม เป็นสารกระตุ้นที่มีความเสี่ยงสูง และถูกใช้อย่างแพร่หลายที่สุดในปัจจุบัน มันสามารถทำให้ใครก็ตามที่ดื่มเข้าไป ตกอยู่ในสภาวะหลับลึกได้ อาจเป็นไปได้ว่า มีใครบางคนให้นิกกี้ดื่มสิ่งนี้ทำให้เธอหมดสติทำอะไรบางอย่าง แล้วสุดท้ายก็ลงมือ แม้ว่าในตอนนั้นแมทธิวยังไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัย แต่สารวัตรเอเวอร์สันก็ได้ทำการสืบสวนเกี่ยวกับเขาเป็นการส่วนตัว เมื่อครอบครัวไลลีมีระบบกล้องวงจรปิดที่ยิ่งใหญ่ ครอบคลุมทุกซอกทุกมุมของบ้าน เขาจึงตัดสินใจไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบดูว่ามีอะไรบันทึกไว้หรือไม่ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด หลังจากคัดลอกฮาร์ดไดรฟ์ของแมทธิวเอเวอร์สันก็พบว่ามีไฟล์วิดีโอมากกว่าครึ่งล้านไฟล์ ทั้งหมดไม่มีชื่อไฟล์ ไม่มีวันที่ และไม่มีเวลา การหาหลักฐานเกี่ยวกับคืนที่นิกกีถูกทำร้ายนั้น ก็เหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร เอเวอร์สันใช้เวลาประมาณ สี่ เดือน กว่าจะพบสัญญาณที่ดีจากคลังวิดีโอขนาดมหึมา เอเวอร์สันคิดว่าเขาเจอบันทึกวิดีโอของวันที่ แปด กรกฎาคม คืนที่นิกกีหายตัวไปได้ถูกต้องแล้ว แต่เขาก็เจอแค่ช่วงนั้น ช่วงหลังจากนั้นไม่มี วิดีโอสุดท้ายของนิกกี้คือหลังเที่ยงคืนของวันนั้น หลังจากนั้นกล้องก็ถูกปิด และถูกเปิดอีกครั้งในอีกสองวันต่อมา หลังจากที่แมทธิวแจ้งความเรื่องการหายตัวไปของนิกกี้ น่าแปลกมาก ฟังดูเหมือนกำลังปกปิดอะไรบางอย่างในช่วงเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนั้น แมทธิวรีบโทษนิกกี้ว่าเป็นคนทำให้วิดีโอหายไป ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อตำรวจพบช่องโหว่ในคำให้การของแมทธิว เขาก็จะโทษภรรยาของเขาอีก เขาบอกว่านิกกี้มักจะปิดกล้องเสมอ เมื่อเธอโกรธและหนีออกจากบ้าน ครั้งนี้ก็เช่นกัน และนิกกี้เป็นคนดึงปลั๊กไฟออกทำให้ระบบทั้งหมดเสียหาย เห็นได้ชัดว่าแมทธิวกำลังพยายามสร้างภาพให้นิกกี้ดูเป็นคนควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แต่เอเวอร์สันไม่หลงกล และตั้งแต่นั้นมาแมทธิวก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก เขาได้ยึดโทรศัพท์ของแมทธิวเป็นหลักฐาน และพบว่าเขาไม่เพียงแต่ติดตามและบันทึกเสียงโทรศัพท์ของนิกกี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงของอเล็กซ์และแม้กระทั่งของตัวเขาเองด้วย สารวัตรได้ตรวจสอบและพบว่ามีการโทรออกที่น่าสนใจ สาม ครั้ง หลังจากที่นิกกี้หายตัวไป แต่ก่อนที่แมทธิวจะแจ้งความกับตำรวจ เขายังได้บอกกับพี่เขยว่า เขาได้กรอกเอกสารที่จำเป็นทั้งหมด เพื่อแยกทางกับภรรยาแล้ว ในวันต่อมาในการโทรอีกครั้ง แมทธิวก็ยังคงพูดว่า เขาวางแผนที่จะส่งภรรยาไปโรงพยาบาลสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางจิต อย่างไรก็ตาม หนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านั้น แมทธิวกลับขอร้องให้อแมนดาโทรหาแม่ เพื่อโน้มน้าวไม่ให้เธอยื่นเรื่องแยกทาง เห็นได้ชัดว่าชายคนนี้มีบางอย่างผิดปกติ เอเวอร์สันรู้ว่าทางตำรวจยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินการกับชายคนนี้ แต่เขารู้สึกว่าการสอบปากคำแมทธิวเกี่ยวกับการโทรออกในช่วงไม่กี่วันก่อนที่นิกกี้จะหายตัวไป เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อไปเคาะประตูบ้านของครอบครัวไลลี่เอเวอร์สัน ก็เพิ่งรู้ว่าเขาและลูกสาวทั้งสองคนได้ย้ายไปอยู่ที่เวอร์มอนต์แล้ว หลังจากการสืบสวนเป็นเวลา เจ็ด เดือน โดยไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ผู้ตรวจสอบได้หยุดและนำเสนอผลการสืบสวนต่อจ่าของเขาคือจอห์นริกเตอร์ ริกเตอร์คือคนที่จะรับช่วงต่อคดีนี้ เขาได้ทบทวนรายละเอียดทั้งหมดของคดีตั้งแต่ต้นเพื่อดูว่ามีอะไรที่พลาดไปหรือไม่ ริกเตอร์ส่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหมด และสำเนาที่ได้รับจากแมทธิว ไปยังทีมงานนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลที่ห้องทำงานของเขา ในที่สุดพวกเขาก็กู้คืนข้อมูลบางส่วนจากคอมพิวเตอร์ได้สำเร็จ พวกเขาค้นพบโฟลเดอร์ชื่อ Fight ซึ่งมีไฟล์บันทึกเสียงที่แตกต่างกันนับพันไฟล์ เช่นเดียวกับวิดีโอที่เอเวอร์สันเคยดู ไฟล์เหล่านั้นไม่มีชื่อเรื่องหรือเวลาบันทึกไว้ ดังนั้นเป็นเวลาเกือบสองปี จ่าและอัยการต้องค้นหาผ่านไฟล์บันทึกเสียงการทะเลาะกันอย่างต่อเนื่องของนิกกี้และแมทธิว ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ยิ่งกว่าการถูกทรมาน ตามที่จอห์นกล่าว ในไฟล์บันทึกเสียงเหล่านี้ นิกกี้ดูเหมือนภรรยาที่มักจะโกรธและควบคุมตัวเองไม่ได้ ในขณะที่แมทธิวดูมีเหตุผล ดูเหมือนว่าในความสัมพันธ์นี้ นิกกี้เป็นคนอารมณ์ร้อนง่าย ส่วนแมทธิวเป็นคนใจเย็น อย่างไรก็ตาม ริกเตอร์เชื่อว่า แมทธิวดูเหมือนกำลังพยายามควบคุมจิตใจภรรยา เพื่อให้เธอแสดงพฤติกรรมและคำพูดที่ควบคุมไม่ได้เช่นนั้น และริกเตอร์ก็คิดถูก หลังจากที่ทีมงานนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบอย่างละเอียด พวกเขาพบว่าไฟล์บันทึกเสียงเกือบทุกไฟล์มีการหยุดชั่วคราว แมทธิวบันทึกเสียงเพียงส่วนเล็กๆ ของการทะเลาะกันระหว่างสามีภรรยาเท่านั้น ตอนแรกแมทธิวจะเริ่มบันทึกเสียงเมื่อทั้งสองทะเลาะกันอย่างรุนแรง และหลังจากที่เขาสงบลงแล้ว เขาต้องการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับปัญหานั้น เขาจะพูดคุยกับภรรยาของเขาเป็นเวลาถึง หก ชั่วโมง แมทธิวจะพานิกกี้เข้าไปในห้องหนึ่ง พูดถึงกฎเกณฑ์ที่เขาสร้างขึ้น ซึ่งเธอได้ละเมิด จอห์นและริกเตอร์ยังพบไฟล์บันทึกเสียงอีกหลายไฟล์ที่มีลักษณะของการกระทำผิด นอกเหนือจากข้อกล่าวหาเจตนาทำให้เสียชีวิต ซึ่งตั้งใจจะใช้กับแมทธิวอยู่แล้ว อัยการเขตยังเพิ่มข้อหาดักฟัง สอดส่องอย่างผิดกฎหมาย และการล่วงละเมิดทางร่างกาย หลักฐานในไฟล์บันทึกเสียงแสดงให้เห็นว่าแมทธิวได้ใช้กำลังกับนิกกี้ และยิ่งเขาโกรธมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น หลักฐานยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ตำรวจยังไม่มีข้อมูลใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตเลย ตอนนั้นริกเตอร์เกิดความคิดขึ้นมา เขาสั่งให้ทีมเทคนิคนิติวิทยาศาสตร์ สร้างระบบสอดส่องเสมือนของแมทธิวขึ้นมาใหม่ และระบุตำแหน่งที่เขา บันทึกกิจกรรมประจำวันของครอบครัว เพื่อที่จะระบุว่าเขาทำอะไรกับคอมพิวเตอร์ของเขาในช่วงวันที่นิกกี้หายตัวไป แล้วพวกเขาก็ได้ค้นพบช่วงเวลาสำคัญสองช่วง ในวันที่แมทธิวแจ้งว่านิกกี้หายตัวไป และวันที่พบตัวเธอ แมทธิวลบวิดีโอและไฟล์บันทึกเสียงหลายสิบไฟล์ออกจากเครื่อง การที่จะลบไฟล์เหล่านั้นได้ จะต้องรู้รหัสผ่านของระบบ และคนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากแมทธิว ดังนั้นจึงมีหลักฐานเพียงพอที่จะตั้งข้อหาแมทธิวในคดีการเสียชีวิต ถึงตอนนี้เป็นเวลา สี่ ปีแล้ว นับตั้งแต่ที่พบร่างของนิกกี้ แอมแมนดา รีเบคก้า และแมทธิวได้ย้ายออกจากจอร์เจียไปยังที่ห่างไกลได้ระยะหนึ่งแล้ว หลังจากสูญเสียแม่ ลูกสาวทั้งสองคนก็ตกใจและเสียใจอย่างมากเป็นธรรมดา พวกเธอต้องการพ่อและไม่รู้เลยว่าตำรวจกำลังสงสัยในตัวเขา เมื่อโตขึ้นอีกหน่อย พวกเธอถึงได้รู้ว่า ครอบครัวฝั่งแม่คิดว่าพ่อของพวกเธอเป็นคนทำให้แม่เสียชีวิต อเล็กซ์รู้สึกผิดอย่างมากที่จากไป และทิ้งแม่ไว้ตามลำพังกับปีศาจ ส่วนทางด้านแมทธิว เขาได้กลับไปยังจอร์เจียอย่างไม่ละอายใจ เพื่อรับเงินประกันจากการเสียชีวิตของนิกกี้ ขณะที่กำลังออกจากอาคาร เขาก็ได้เผชิญหน้ากับจ่าริกเตอร์อย่างไม่คาดคิด ริกเตอร์พร้อมกับหมายจับรอเขาอยู่ที่นั่นแล้ว เขาใส่กุญแจมือและบอกว่าเขาถูกจับกุม เมื่อวันพิจารณาคดีใกล้เข้ามา แมทธิวก็เริ่มเปิดเผยให้อาแมนดารู้ถึงเรื่องราวที่เด็กสาววัย สิบสี่ ปีไม่ควรต้องเผชิญ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการขึ้นศาล แมทธิวขอให้เธอฟังไฟล์บันทึกเสียงการทะเลาะกันทั้งหมดของพ่อแม่ และหน้าที่ของเธอคือการจดบันทึก อาแมนดาเจ็บปวดอย่างมาก เมื่อได้ฟังไฟล์บันทึกเสียงเหล่านั้น แต่เนื่องจากถูกพ่อชักจูง เธอก็เริ่มตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือก อย่างแรกคือช่วยแมทธิวต่อไปด้วยความหวังว่าพ่อพูดความจริง เกี่ยวกับเรื่องที่พ่อแม่ทะเลาะกัน แต่พ่อไม่ได้เป็นคนทำให้แม่เสียชีวิต หรืออย่างที่สองคือปฏิเสธคำขอของพ่อ ซึ่งผลลัพธ์คือการถูกปฏิเสธจากทั้งครอบครัวฝั่งพ่อและฝั่งแม่ เพราะไม่ยอมทำอะไร เมื่อสับสนระหว่างสองการตัดสินใจอแมนดาพยายามเกลี้ยกล่อมพ่อเพื่อให้เธอไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทุกครั้งที่เธอถามว่าทำไมพ่อไม่หาทนาย แมทธิวก็จะควบคุมความคิดเธอ ด้วยถามเธอว่า ลูกไม่รักพ่อเหรอ ลูกไม่อยากให้พ่อกลับมาเหรอ ลูกเป็นคนเดียวที่พ่อเชื่อใจให้ทำเรื่องนี้ได้นะ ในที่สุด เพราะความกดดันและความรู้สึกโดดเดี่ยว อึดอัด ที่ไม่มีการสนับสนุนจากครอบครัว อาแมนดาจึงยอมเป็นพยานปากสำคัญให้พ่อในศาลและเตรียมพร้อมสำหรับคำให้การ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันสิบหก การพิจารณาคดีของแมทธิวเลลี่ได้เริ่มต้นขึ้น อัยการจอห์นเริ่มต้นการแถลงของเขาด้วยการเปิดคลิปสั้นๆ ในคลิป นิกกี้กำลังพูดคุยกับสามีหลังจากที่พวกเขาทะเลาะกัน ตอนนี้อเล็กซ์มีโอกาสได้พูดในสิ่งที่เธอเก็บไว้ในใจมานาน ฉันอยากให้เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้าน ฉันอยากให้เขารู้ว่าฉันสงสัยเขามาตั้งแต่ต้นแล้ว แม่ของฉันจะไม่มีวันทิ้งลูกสาวของตัวเองไปแบบนั้น อเล็กซ์เป็นเพียงคนแรกที่ถูกเรียกขึ้นให้การ และคำให้การของเธอก็ตรงกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่พบในไฟล์บันทึกเสียงที่กู้คืนมาจากคอมพิวเตอร์ของแมทธิวอย่างสมบูรณ์ พวกเขาทะเลาะกัน แล้วเขาก็ทำร้ายแม่ของฉันในห้องน้ำ เธอถูกผลักตกบันได มีคืนหนึ่ง ฉันนั่งอยู่ทั้งคืน และได้ยินเธอพูดว่า ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน คุณกำลังทำให้ฉันเจ็บ อย่างไรก็ตาม ฝ่ายของแมทธิวก็ได้เตรียมพยานไว้เช่นกัน แอมแมนดาบินมาจากเวอร์มอนต์เพื่อขึ้นให้การในฐานะตัวแทนของพ่อ ตามคำให้การของอแมนดา เธอเห็นด้วยกับคำให้การของพ่อเกี่ยวกับเหตุการณ์ โดยบอกว่านิกกี้เป็นฝ่ายผิด เพราะมีสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคง แม่ของฉันเอาแต่เดินไปมา แล้วบอกว่าเธอกำลังได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เหมือนกับเสียงในหัวของเธอ บอกว่าทุกคนกำลังพูดไม่ดีเกี่ยวกับเธอ อย่างไรก็ตามอัยการโจนส์ค่อนข้างครุ่นคิดว่าคำให้การของเด็กสาวคนนี้เชื่อถือได้หรือไม่ เมื่ออัยการโจนส์พูดถึงความสงสัยนั้น แอมแมนดาก็เอ่ยถึงพ่อของเธอขึ้นมากระทันหันทำให้ทุกคนในศาลต้องหันมาสนใจ คำให้การนี้เมื่อรวมกับหลักฐานแวดล้อมทั้งหมดที่ริชาร์ดและอัยการโจนส์รวบรวมมา ยิ่งทำให้คณะลูกขุนประทับ ใจมากขึ้นว่าแมทธิวเป็นปรมาจารย์ด้านการควบคุม พร้อมที่จะควบคุมใครก็ได้ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แม้กระทั่งลูกสาวของตัวเอง หลังจากปรึกษาหารือกันนานกว่า สาม ชั่วโมง คณะลูกขุนได้ประกาศว่า แมทธิวมีความผิดในข้อหาเจตนาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สอดส่องอย่างผิดกฎหมายและดักฟัง แมทธิวเลลี่ดูตกใจเมื่อคำตัดสินถูกประกาศออกมา เพียง สาม ชั่วโมงครึ่งหลังจากที่คณะลูกขุนเริ่มปรึกษาหารือ สิ่งที่ทำให้คณะลูกขุนเชื่อในท้ายที่สุด นอกเหนือจากการลบภาพและไฟล์เสียง คือเรื่องราวที่จอห์นได้ค้นพบ เมื่อนำชิ้นส่วนหลักฐานทั้งหมดมาประกอบกัน เป็นไปได้ว่าแมทธิวและนิกกี้ออกไปข้างนอกในคืนนั้น แล้วกลับมาหลังเที่ยงคืนไม่นาน เขาวางยาภรรยาด้วยยา จี เอช บี เพราะเขาต้องการควบคุมนิกกี้อย่างสมบูรณ์ เขาทำเช่นนั้น เพราะภรรยาของเขากำลังค่อยๆ หลุดออกจากการควบคุมของเขา นิสัยชอบควบคุมของแมทธิวไม่อนุญาตให้ภรรยาตีตัวออกห่างเช่นนั้น บางทีเขาอาจจะเป็นประเภทที่ว่า ถ้าฉันไม่ได้เธอ ก็จะไม่มีใครได้เธอไป หลังจากที่ไม่ถูกพ่อควบคุมอีกต่อไป ในที่สุดอแมนดาก็สามารถนั่งลงทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดได้ เธอได้ฟังคลิปทั้งหมด ได้เห็นภาพบาดแผลของแม่ ฟังตัวแทนอัยการอธิบายว่า นิกกี้ถูกวางยา และเธอยังได้เห็นพ่อลบฟิล์มที่บันทึกภาพในคืนนั้นด้วย แอแมนดาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้าย เธอร้องไห้อย่างหนัก เมื่อรู้ว่าพ่อสุดที่รักของเธอกลายเป็นผู้ที่ทำให้แม่ของเธอต้องเสียชีวิต หลังจากนั้นอแมนดาและรีเบคก้าก็ได้กลับมาอยู่ร่วมกับพี่สาวอเล็กซ์และป้าเอมี่ พวกเขาลบความขุ่นเคืองใจในอดีตทั้งหมด และเริ่มต้นก้าวไปสู่อนาคต และนั่นคือเรื่องราวของนิกกี้เลลี คุณมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นไปได้ช่วยกดถูกใจและกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ